การผ่านการต่อสู้มาแล้วก็ศึกษาบทเรียนการต่อสู้ของประชาชนไทยมาเป็นลำดับ เราก็ต้องเอามาทำให้เป็นผลึกทางความคิด จากปรากฏการณ์เนี่ย เพื่อนำไปสู่ว่าธาตุแท้ของปัญหาคืออะไร เพราะมิฉะนั้นปรากฏการณ์มันก็จะเกิดซ้ำซ้ำซ้ำแล้วก็มีคนสูญเสียคนล้มตายบาดเจ็บ แต่ว่าจริงๆเราควรจะเข้าใจธาตุแท้ของมัน นะการเข้าใจธาตุแท้แล้ว เรารู้ผลึก ของปัญหา แม้ว่าการต่อสู้ของประชาชนจะไม่ได้รับชัยชนะ แต่ว่าเป็นการต่อสู้อย่างเข้าใจ ทำไมรัฐต้องคุกคาม ทำไม ความอยุติธรรมมันจึงเกิดขึ้น ทำไมการเรียกร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่เกิดผล ในทัศนะของนี้นะนะคะก็คือตาม ตามหัวข้อนี้ ก็คือความยุติธรรมนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นความมันไม่ใช่เป็นสิ่งสมบูรณ์ ความยุติธรรมเนี่ย มันขึ้นกับระบอบ แล้วการคุกคามด้วยรัฐหมายความว่าอะไร ก็คือมันขึ้นอยู่ว่ารัฐนั้นเป็นรัฐอะไร การเมืองการปกครองเป็นอะไร ถ้ารัฐที่เป็นการเมืองราชาธิปไตย รัฐที่เป็นเผด็จการ รัฐที่ เป็นประชาธิปไตย ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีโครงสร้างทั้งเศรษฐกิจ นะฮะแล้วก็โครงสร้างการเมืองการปกครองแล้วก็อุดมการณ์รวมทั้งวัฒนธรรมแตกต่างกันทั้งหมด การคุกคามประชาชนโดยรัฐมันขึ้นอยู่ว่ารัฐนั้นเป็นรัฐอะไร แล้วเมื่อรัฐนั้นเป็นรัฐอะไรเนี่ยเขาต้องการดำรงอยู่อำนาจรัฐ จำเป็นที่ต้องทำทุกอย่างเพื่ออำนาจรัฐนั้นเนี่ยยังอยู่ในมือ แล้วก็ไม่เกิดปฏิปักษ์ไม่เกิดสิ่งที่จะทำให้อำนาจรัฐนั้นสั่นคลอนถูกไหมคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ทำให้เราเข้าใจเลยว่า ถ้าการเมืองการปกครองของเรา อำนาจรัฐที่เราพูดกันว่าระบอบประชาธิปไตยที่เราสู้อย่างโน้นสู้อย่างนี้ จริงๆมันมันใช่ประชาธิปไตยไหม ถ้านโยบายมันยังเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามนี้ก็แปลว่าคุกคามรัฐนะ ประชาชนคุกคามรัฐจำเป็นต้องปราบปราม แล้วเมื่อจำเป็นต้องปราบปรามจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพราะว่าสำคัญที่เป้าหมายก็คือให้อำนาจรัฐนั้นดำรงอยู่ การคุกคามโดยรัฐมันขึ้นอยู่กับว่ารัฐนั้นเป็นรัฐอะไร อำนาจเป็นของประชาชน หรือเป็นรัฐประชาธิปไตยเป็นรัฐในระบบศักดินาเป็นรัฐ ประชาธิปไตยรัฐสังคมนิยมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ มันขึ้นว่ารัฐนั้นเป็นแบบไหนเขาต้องคุกคาม อำนาจส่วนที่จะทำให้ รัฐนั้นเนี่ยกระทบกระเทือน เพราะนั้นความยุติธรรม ไม่มี ไม่มีความยุติธรรมที่เราพูดนั้นเราหมายถึงความยุติธรรมที่คนเท่าเทียมกัน มันจึงเราถึงจะเรียกได้ว่าเป็นความยุติธรรมไม่มีคำว่าความยุติธรรมไม่มีคำว่าความเท่าเทียมตราบเท่าที่อำนาจ ไม่ได้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ล้วนคือเครื่องมือในการปกปักรักษาอำนาจทั้งสิ้น แต่การต่อสู้ทางการเมือง เป็นการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในทัศนะของตัวดิฉัน เพราะว่าถ้าคุณจะถามหาความยุติธรรม ถ้าการต่อสู้ทางการเมืองไม่บรรลุคุณไม่มีทาง ที่จะได้ สิ่งที่ว่าเป็นความยุติธรรมของประชาชน ถ้าคุณอยากจะต่อสู้ทางเศรษฐกิจหรือทางความปัญหาชนชาติการกดขี่ทางชนชาติ การกดขี่ในทุกๆด้านเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการต่อสู้ทางการเมืองทั้งสิ้น ดังนั้นคนเนี่ยต้องสามัคคีกัน ในการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อให้อำนาจเป็นของประชาชน การกดขี่ทางชนชาติ ในนี้ก็ไม่สามารถตอบสนองได้ ทั้งหมดเนี่ยมันแสดงว่ารัฐไทยเป็นรัฐจารีตมาก แล้ว ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ การปราบปรามประชาชนการเข่นฆ่าประชาชนจะเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะว่าเขามีหลักคิดแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยมันต้องต่อสู้กับวิธีคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะนั้นการต่อสู้ไม่ใช่แต่เพียงการต่อสู้เรื่องรัฐธรรมนูญ ในทัศนะอาจารย์นะ การต่อสู้ถึงวิธีคิดจารีตนิยมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยต้องทำไปพร้อมๆกันกับการต่อสู้ทางการเมืองค่ะ